Nai phon ดูเลยสวัสดีครับ สุริยะเล็งจัดเก็บค่าธรรมเนียมรถติด ถนน ตามแนว รถไฟฟ้า ห้าสิบ บาทต่อคัน คาด รายได้ หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านต่อปี รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวติดตามชมกับ Nai phon ดูเลยนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ Nai phon ดูเลยด้วยนะครับขอบคุณมากครับ เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เปิดเผยว่า กระทรวงคมนาคมและกระทรวงการคลัง เตรียม ร่วมกันศึกษา แนวทางการดำเนินนโยบายอัตราโดยสาร รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ซึ่ง กระทรวงการคลัง มีการจัดตั้งกองทุนโครงสร้าง พื้นฐาน ขึ้นมาเพื่อซื้อสัมปทานรถไฟฟ้าจากเอกชน คาดว่า จะใช้เงินประมาณ สองแสน ล้านบาท ทั้งนี้การซื้อคืนนี้ เพื่อทำให้ภาครัฐสามารถกำหนดอัตราค่าโดยสาร ที่ถูกลงได้ เป็นธรรม และเข้าถึงได้ง่าย เบื้องต้น กองทุนจะกำหนดระยะเวลา สามสิบ ปี แหล่งเงินของกองทุนส่วนหนึ่ง เป็นการระดมทุน ซึ่งผู้ลงทุนจะได้รับผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยหรือเงินปันผล และอีกส่วนหนึ่ง จะเป็นรายได้จากการจัดเก็บค่าธรรมเนียม รถติดนะครับ เป็นค่าธรรมเนียมรถติดนะครับ ซึ่งกระทรวงการคลัง จะไปศึกษารูปแบบและกฎหมาย ที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เริ่มจากการศึกษาเบื้องต้น ถนนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จะดำเนินการ ต้องมีเส้นทางรถไฟฟ้าเป็นทางเลือกในการเดินทาง เช่น ถนนสุขุมวิท ถนนสีลม ถนนรัชดาภิเษก แล้วก็อีกหลายเส้นทางที่มีรถไฟฟ้าผ่านนะครับ ซึ่งการจัดเก็บค่าธรรมเนียมดังกล่าว เป็นรูปแบบที่ดำเนินการในประเทศที่พัฒนาแล้ว และประสบความสำเร็จนะครับ เช่นประเทศอังกฤษนะครับ เขาก็เก็บแบบนี้เนาะนะครับ สำหรับการคาดการณ์ และแนวทางการจัดเก็บการจัดเก็บค่าธรรมเนียมรถติด เบื้องต้นนั้น มีแนวทาง จะเริ่มจัดเก็บในระยะทาง ห้า ปีแรก ในอัตรา สี่สิบถึงห้าสิบ บาท และในช่วง ห้า ปีถัดไปจะทยอยเพิ่มอัตราค่าธรรมเนียม ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันในขณะนั้น ซึ่งคาดว่าจะสามารถจัดเก็บค่าธรรมเนียมรถติดในพื้นที่ที่กำหนดได้ วันละประมาณ เจ็ดแสน เจ็ดแสน คันนะครับ หากเก็บ ห้าสิบ บาท ต่อคัน จะมีรายได้ประมาณ สามสิบห้า ล้านบาทต่อวัน หรือประมาณ หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านบาทต่อปี เพื่อนำมาสนับสนุนกองทุนเพื่อซื้อคืนสัมปทานนะครับ ทั้งนี้ การดำเนินการดังกล่าว จะช่วยให้ประชาชน หันมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะ โดยรถไฟฟ้ามากขึ้น อีกทั้งยังช่วยแก้ปัญหา มลภาวะนะครับและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับด้วยนะครับอย่างไรก็ตาม เอ่อ เตรียมว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษา เพื่อพิจารณาพื้นที่การจัดเก็บค่าธรรมเนียม รวมทั้งพิจารณางบประมาณที่จะซื้อคืนสัมปทานรถไฟฟ้า ในแต่ละเส้นทาง และคาดว่าจะเห็นความชัดเจนภายในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุริยะกล่าวอีกว่า เมื่อกระทรวงการคลังดำเนินการจัด ตั้งกองทุนได้นะครับจะซื้อคืน จะมีการเจรจากับเอกชน แต่ละรายเช่นรถไฟฟ้าสายสีเขียว นะครับ ซึ่งสัญญาสัมปทานบมจ.ระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือ บี ที เอส นะครับจะสิ้นสุดในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ตรงนี้ก็ต้องมาดู ว่า เหลือสัญญาอีกกี่ปีแต่ละปีเอกชนมีกำไรเท่าไหร่ แล้วก็เจรจากัน รวมไปถึงจะต้องมีการจ่ายค่าจ้างเดินรถให้เอกชนด้วยเพราะจะปรับปรุง เพราะจะปรับปรุงรูปแบบจากสัมปทานเป็นการจ้างวิ่งแทนนะครับ ก็เป็นข่าวอีกข่าวหนึ่งที่ เป็นเรื่องใหม่นะครับ ที่จะผลักดันให้ประชาชน หันมาใช้ บริการรถประจำทางสาธารณะนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถไฟฟ้านะครับ แต่ว่าเส้นทางที่เขาจะเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยเขาจะเก็บเฉพาะเส้นทางที่มี รถไฟฟ้าผ่านนะครับแถวบ้าน Nai phon ก็รามอินทราเนาะ รามอินทราก็ไปแถวเกษตร นะ นะครับ แถวสุขุมวิทอย่างนี้ครับ <laughs> หลายๆหลายๆเส้นทางนะครับที่มีรถไฟฟ้าผ่านเขาก็จะเก็บนะครับผม คันละห้าสิบบาทเขามีต่างประเทศที่เขาพัฒนาแล้วอย่างประเทศอังกฤษ เขาก็ทำไปแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ ท่านมีความคิดเห็นเพิ่มเติมติชม Nai phon ดูเลย คอมเมนต์มาพูดคุย ผิดตกบกพร่องขออภัยเป็นอย่างสูงพบกันคลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ